ตนด้วยคุณธรรมและอุดมการณ์มั่นคง อุทิศตนสร้างคุณประโยชน์แก่ชาติอย่างยิ่งยวด สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เห็นสมควรให้ได้รับปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาบริหารการศึกษา ยังค่ะ ลำดับที่2นายสุรินทร์ยังเขียวสด ศิลปินผู้สืบสานศิลปะการเชิดหุ่นละครเล็ก อุทิศตนถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เยาวชนเพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย ได้รับรางวัลเพชรพระนครและรางวัลดีเด่นทางวัฒนธรรม เป็นศิลปินครูผู้มีคุณธรรมและเสียสละ สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เห็นสมควรให้ได้รับปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขานาฏศิลป์ศึกษา ลำดับที่ 3 รองศาสตราจารย์ดร.รุ่งระวีเต็มสิริฤกษ์กุล ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนไทยประยุกต์ มีผลการวิจัยด้านสมุนไพรและพืชและเภสัชพฤกษศาสตร์กว่า 9 เรื่อง ทั้งในและต่างประเทศ เป็นกำลังสำคัญผลักดันมาตรฐานสมุนไพรไทยสู่ระดับชาติ จัดทำฐานข้อมูลและสารานุกรมสมุนไพร เผยแพร่ภูมิปัญญาไทยสู่สากล ดำรงตนด้วยคุณธรรมจริยธรรม เป็นครูผู้เสียสละเพื่อการศึกษา และการสืบสานศาสตร์ไทย สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เห็นสมควรให้ได้รับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ลำดับที่ 4 นางนลินีทวีสิน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหาร การตลาด และเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้แทนการค้าไทยและที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อุทิศตนสร้างความร่วมมือ